ตอนนี้ฉันอยู่ที่วันแบงค็อกนะครับ อยู่ชั้นล่าง อันนี้ก็จะแบบว่ามากับมาดื่มกาแฟกาแฟส้มนะฮะ นี่ได้กาแฟส้มได้แล้วเดี๋ยวเอากาแฟส้มก่อน ได้เรียบร้อย โอเคขอบคุณครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ในร้านนะร้านเขาน่ารักดีเนาะ ร้านแบบ โต๊ะนั่ง สบายๆมีที่ชาร์จแบต กาแฟส้มแปดสิบห้าบาท สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่ วันแบงค็อกนะครับ อยู่ตรงบริเวณ tower สี่นะครับ ก็จะเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างแบบ ตึก เอ่อพาเลทนะ ด้านหน้านี่เป็นตึกพาเลทแล้วก็ด้านนี้เป็นตึกสตอรี่นะครับ ซึ่งเขาก็จะอยู่เชื่อมต่อกันสองจุดเอ่อตอนนี้อุ้ยลมลมหนาวมาก ลมพัดมาแบบแรงมากตอนนี้แล้วก็หนาวมากนะครับ ตอนนี้เราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศต้นคริสต์มาสยักษ์ของวันแบงค็อกนะ ซึ่งที่นี่ก็คือต้นใหญ่ไม่ไม่แพ้ที่ไหนเลยนี่ ตึกสตอรี่นะครับ ซึ่งก็ อันนี้เป็นลาน เป็นลานแบบว่าลาน น้ำพุนะฮะแล้วก็มีแบบต้นคริสต์มาสยักษ์ ซึ่งตอนนี้เนี่ย สวยมากให้ดูบรรยากาศ เห็นปะ แสงฟงแสงไฟ อันนี้ก็จะแบบครึมครึมครึมอึมครึมหน่อย เพราะว่าเขาก็จะ ประดับไฟตกแต่ง ตรงนี้มีจุดนั่งเล่นเยอะแยะเลยนะทุกคน แล้วก็ในจุดที่แบบเรานั่งเล่นเนี่ย ก็จะมีน้ำไหลผ่าน นู่นไงต้นคริสต์มาสยักษ์สวยมาก เดี๋ยวเราแบบพาดูไปเรื่อยๆโอ้แต่ตอนนี้หนาวมาก หนาวจริงนะไม่ได้พูดเล่น คือมันอาจจะไม่ได้แบบอากาศหนาวมาก แต่มันเย็นแบบวูบๆอ่ะ เพราะว่าเหมือนแบบลมมันพัดเนี่ย ลมมันพัดเข้ามาแบบแรงพอสมควร นี่ เดี๋ยวเราพามาดูตรงนี้ นี่คือเดินเดินมาจากตึกพาเลทถ้ามารถไฟฟ้าก็ เข้าแบบเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีลุมพินีนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาด้านในได้เลย หลังจากเดินมาปุ๊บเนี่ยก็คือขึ้นมาที่บริเวณนี้ เนี่ยมันจะมีร้านอันนี้ให้ดู อ่าสวยมาก เดี๋ยวเราแบบดูบรรยากาศกันเนาะ สวยงาม โอ้ อุ๊ยมุมนี้สวยฮะนี่ไงมุมนี้สวยนี่ นี่เห็นเห็นตึกเห็นตึกแล้วก็เห็นอะไรแบบชัดเจนเลย อุ้ยเป๊ะมากเลยนะทุกคน สวยเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่วันแบงค็อกนะครับกรุงเทพมหานครนะครับอยู่ตรงใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที ลุมพินีโอ้ โอ้โอ้ แสงไฟ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เฮ้ยแต่แบบลมเย็นจริงอะขนลุกเลยอะ <laughs> ลมเย็นมากเลยอะ มันน่าจะเป็นเพราะว่าแบบเนี้ยลมมันเข้ามาตรงช่องเนี้ยที่แบบไม่มีตึกเนี่ย แล้วมันก็แบบว่าวนอยู่ด้านในนะ อุ๊ยสวยมาก โอ้โห <laughs> เสียงเด็กกรีด ให้ดูน้ำพุให้ดูน้ำพุก่อน นี่คือแบบพามาดู จุดนี้โดยตรงเลยนะ เผื่อว่าใครแบบอยากมาเที่ยวกรุงเทพเนาะสมมติแบบมาเที่ยวกรุงเทพเนี่ยมันก็จะมีแบบแต่ละจุดนะที่เขาจะมีแบบว่าจุดให้ถ่ายรูปนะอย่างวันแบงค็อกก็จะอยู่ตรงลานนี้เลยก็จะเป็นแบบลานสวนสาธารณะลานน้ำพุของวันแบงค็อกเนาะ สวยมาก อุ๊ยลมเย็นลมแรงมากทุกคนตอนนี้ ลมพัดตัวปลิวเลยอะ ลมแรงมาก เราพยายามแบบหันหลังให้ให้ลมนะลมมันมาทางด้านหลังเพราะว่าเอนี่เห็นเห็นน้ำไหมเห็นนะเห็นน้ำมันไหลไหมคือถ้าเราหันหน้าไปอะลมมันจะพัดกล้องมันจะเสียงมันจะฟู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 อะไรเงี้ย ก็คือต้องแบบว่ายืนบัง เนี่ย โอ้สวยมาก เป็นแบบ feel เมืองหนึ่งเลยนะ อลังการดี อ่าดูบรรยากาศ อ่ะดูมุมนี้แล้วนะ มุมนี้สวยมากเลยมันเห็นต้นคริสต์มาสแล้วก็เห็นแบบตึกแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่ง จะพาแบบเดินอ้อมๆ ไปดูอีกคนละมุม ตอนนี้เขากำลังถ่ายอยู่ นี่ไง มุมนี้ก็สวย บรรยากาศนะฮะ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ วันแบงค็อกนะฮะ ถ้าใครแบบว่ามีเวลาก็มาเที่ยวได้นะดูตึกสูง สวยงาม เรา เราเดินไปทางนี้เราเดินไปทางนี้ เราเดินไปทางนี้ นี่ไง มาดูทางนี้บ้าง ว้าว ดูน้ำพุสวยมากเลยอ่ะ จริงๆวันแบงค็อกก็สู้ต้องแบบสู้ห้างอื่นได้แบบ เลยอะ สวยเลยอะ แต่ว่าตอนนี้คือเขาอาจจะยังไม่ได้จัดงานอะไรเพิ่มเติมนะแต่ว่าถ้าแบบใกล้ๆวันนะอย่างถ้าแบบใกล้ๆกับคริสต์มาสเนี่ยอาจจะมีการจัดกิจกรรมมีขายของขายอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นแบบช่วงที่กำลังประดับไฟอะไรอยู่ พามาดูแล้วดูตามพื้นตามพื้นเขาจะมีไฟ feel แบบเป็นดวงดาวอะไรเงี้ยนะแล้วก็ตามต้นไม้ก็จะมีประดับเฮ้ยแล้วต้นนี้หนาวอ่ะ <laughs> หนาว แอบแอบแอบลมแรงแล้วก็หนาวนิดหน่อย โอ้สวยอ่ะ ดู เดี๋ยวพาดูตรงนี้ก่อน ชอบชอบ บรรยากาศโอ้ดูดูดูเห็นไหมเห็นเห็นเห็นความ <laughs> ละอองน้ำมันพุ่งไปแบบเพราะว่าลมพัดเนี่ยลมมาทางเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยลมดูใบไม้ไม่รู้จะได้ยินเสียงสู้ๆหรือเปล่าอาจจะไม่ได้ยินเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้อง ตัดเสียงรบกวนอยู่ดี <laughs> โอ้โห เขาบอกว่าจุดตรงเนี้ยเป็นจุดคือคนชอบบอกว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่ดี <laughs> ให้ให้ให้มาเดินรอบสามรอบ เพื่อแบบว่ารับพลัง <laughs> ซึ่งเราก็ไม่ค่อยเชื่อนะแต่ว่าเราเดินไปแล้วสามรอบ <laughs> เอ้าหยุดแล้วอ่ะไปเดี๋ยวลองไปเดินดูโซนอื่นนะ เอ๊ะนี่โซนนี้สวยงาม เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีแบบตึกสูงๆเขาบอกว่าตึกสูงมันอยู่ตรงนี้นะอยู่ข้างหน้านี่แหละแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้สร้าง อ่ะไปเดินไปเดินดูตรงนี้สิ โอ้ตรงนี้สูงมากครับทุกคน โอ้โห สูงหนึ่งสองสามตึกสามชั้นน่ะ เนี่ยตึกข้างหลังสามชั้นนะมันสูงเท่าตึกสามชั้นเลยเนี่ย สูงมาก นี่ไง ป่ะ ว้าว สูงมากอ่ะ สวยนะ ลองเดินดูทางนี้ ไป ไปทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายรูป เดี๋ยวเราไปถ่ายวิดีโอเดินถ่ายวิดีโอก่อน เดี๋ยวค่อยมาเดินถ่ายรูปต่อ เออมีเพลงด้วย โอ้ สวยมากละเอียดมากเลยอะไฟอะ ไฟละเอียดมากทุกคนโอ้ สูงสูงมากสูงเกิน เนี่ยโอ้ยตรงนี้คนมาถ่ายรูปเยอะแยะลมมันเย็นมากเลยตอนนี้มันหนาวแล้วอะ หรือว่ามันเป็นเพราะว่าเขาปล่อยละอองน้ำเนี่ยตามต้นไม้เขาจะมีแบบว่าปล่อยละอองน้ำแบบเล็กๆนะมันก็เลยอาจจะทำให้อากาศเย็นไปด้วยหรือเปล่า ดูท้อง ดูไฟ นี่เขาจะมีประดับแบบนี้ เราสามารถมาเดินถ่ายรูปมาเดินแบบเล่นได้เลยแล้วก็ เดินเล่นห้างกลางวันก็มาเดินเล่นที่ห้างนะใครมากรุงเทพนะกลางวันก็มาเดินเล่นที่ เราให้หลายๆวันเลยถ้าแบบเป็นแบบสายห้างนะก็ วันหนึ่งก็มาเดินเล่นที่วันแบงค็อกเนี่ยก็มากินข้าวกินกาแฟนี่เห็นไหม ร้านกาแฟ ร้านกาแฟอาราบิก้า เอ่อแล้วอาราบิก้าแล้วก็แบบเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบที่นั่งอยู่ข้างบนเดี๋ยวมานั่งเล่นกลางวันก็มานั่งกินกาแฟมาแบบเข้าคาเฟ่เอ่อมาแบบร้านอาหารมาเดินเล่นช้อปปิ้งอะไรแถวนี้ได้นะฮะแล้วก็พอตอนค่ำเนี่ยก็มาเดินถ่ายรูปเนี่ยมาเดินดูบรรยากาศตรงนี้สวยมากเห็นนะ นี่ อ่า ไม่แพ้ที่ไหนเลยที่นี่ก็สวยมากอลังการเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเราคือเราถ่ายวิดีโอเสร็จก่อนนะเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปลงใน เอ่อเป็นรูปภาพให้ทุกคนได้ดูเป็นรูปด้วยเนาะเพราะว่าวิดีโอกับรูปมันก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน เอ๊เดินมาด้านนี้ นี่ร้านกาแฟ นู่นคือข้างล่างเขาเป็นแบบว่ากินซื้อข้างล่างจะนั่งกินข้างล่างได้หรือว่าจะไปนั่งข้างบนก็ได้ชั้นบนก็มี รู้สึกชั้นเนี้ย มันจะมีพวกแกดเจ็ตสวยๆเดี๋ยวเราจะไปดู ไปดูแบบว่าพวกอุปกรณ์ไอทีต่างๆอันนี้เดินไปน่าจะทะลุกับถนน อันนี้ถนนวิทยุนะ ถ้าจำไม่ผิดอะถนนวิทยุแล้วก็สวนลุม คลับยี่สิบเอ็ดโอ้โหเย็นมากลมพัดมาทีนึงแบบเย็นวูบวูบเนี่ยเขามีแบบว่าพ่นละอองน้ำออกมาจากต้นไม้ด้วยนะ นี่ สวยงาม มาเที่ยวกันเด้อ <laughs> เป็นแบบพรีเซนเตอร์ห้างแล้วเราอะ <laughs> เราไปทุกห้างเลยนะช่วงนี้ ไปแบบห้างนู้นห้างนี้ ไปเดินห้างเนาะ อ่าก็ต้องแบบประชาสัมพันธ์เนาะ แต่ว่าอาจจะแบบว่าประชาสัมพันธ์ในกรุงเทพเยอะหน่อยนะต่างจังหวัดยังไม่ค่อยได้ไปไง โอ้ โอ้เนี่ยเห็นไหม ก็ออกไปสวนลุม ทางด้านนู้นก็เป็นแบบเอ่อ สวนลุมแล้วก็ทางนู้นก็จะเป็น สีลมนะครับ ไปทางสีลมไปทางอะไรเงี้ย ประมาณนี้เนี่ยเห็นไหม มีรถมีอะไรเงี้ยเข้ามาสวยมาก เนี่ยรถลงใต้ดินเอ๊ะอันนี้คือมัน <laughs> บางทีเราก็ลืมเราก็หลงหลงนะทุกคน อันนี้คือมันด้าน มันไม่ใช่ เดี๋ยวขอขอดู ขอดูแผนที่แป๊บนึง เพราะบางทีเราก็ลืมลืมไงแล้วก็หลงหลงเหมือนกันอ่าใช่ถนนวิทยุ ถนนวิทยุเนี่ย แล้วก็เดินลัดไปฝั่งนู้นก็เป็นสวนลุม โอ้ยลมแรงมากถ้าได้ยินเสียงแบบโคกโคกก็คือเสียงลมนะ อาจจะเดินย้อนกลับ เดี๋ยวขอแบบ เตรียมอุปกรณ์ เปิด คือมือนึงคือแบบเป็นเอ่อซันนี่นี่ก็ เนาะ มือนึงนี่คือถือกล้องถือกล้อง action cam อีกมือนึงก็คือถือมือถือ มือถือก็ถ่ายรูป <laughs> นี่คือตัด มือถือก็ตัดคลิปไปด้วยนะมือถือที่ตัดคลิปไปด้วยที่ถ่ายเมื่อตอนกลางวัน มือถือตัดคลิปด้วยแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกล้องก็ถ่ายวิดีโอด้วยทำทุกอย่างพร้อมกัน โอ้โหลมอ่ะ โอ้โหลมอ่ะสุดยอดเลยอะลม แรงเกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำ <laughs> ละอองน้ำ เดี๋ยวเช็ดกล้องก่อน <laughs> ไปเดินต่อ เนี่ยเขาจะมีแบบเห็นไหม ปล่อยละอองน้ำออกมา สวยดี เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบน ต้นมันสูงมากอะสูงตึกสามชั้นอะ สุดยอดมากเลยอะมันสูงเกิน ต้นละกี่บาทก็ไม่รู้นะทุกคน <laughs> น่าจะ หลายสิบล้านอยู่ แต่ตอนนี้คือลมพัดเกิน โอ้โห เดิน <laughs> เดินโอ้โหโอ้โหดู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 น้ำ ความลมมันแรงมากอะ ลมพัดแรงมาก โอ้โห สวยมาก เป็นต้นแบบ คริสต์มาสที่ใหญ่มากแล้วก็สูงมากอะฮะ เดี๋ยวลองพาแบบไปเดินดู ไปเดินวนๆ นี่ โอ้โห ไฟกระพริบปุ๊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 บเลย ไปเราเดิน เดินเดิน รอบๆดู เดี๋ยวเราเดินรอบๆนี่ ฝั่งด้านนี้ก็มี สวยหน่อยเนาะ โอ้โห ไฟสวยมาก นี่ก็คือบรรยากาศของ วันแบงค็อกนะครับที่มีการแบบว่า ประดับตกแต่งนะต้นคริสต์มาสยักษ์นะฮะสูงถึงตึกสามชั้นกันเลยทีเดียวนะครับสวยมากอ่ะ คือของจริงสวยมากคือเวลาที่เราดูในกล้องนะเราก็จะไม่เราก็จะเห็นแค่แบบว่า เป็นภาพตรงๆเนาะแต่เวลาที่เรามายืนอยู่จริงๆอ่ะเราจะมองเห็นประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาตามสายตาความกว้างของตาคนเนาะก็มันก็จะสวยมากเลยทุกคนคือแบบมันเป็นภาพที่แบบอลังการอ่ะเนี่ยถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาได้นะฮะเป็นไอ้วันแบงค็อกนะครับ นี่วันแบงค็อก สวยมาก คนแบบมานั่งมานั่งดูกันเต็มเลยตรงนู้นอ่ะเขาก็นั่งดูแบบน้ำพุอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็มี ต้นคริสต์มาสยักษ์ ประมาณนี้แหละทุกคน น่าจะพาดูประมาณนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปในห้างไปเดินเล่นกันต่อนะครับตอนนี้ก็ประมาณสักหกโมงกว่าๆนะครับ ยังไม่ดึกมากแต่ว่าฟ้ามืด ฟ้ามืดเร็ววันนี้เพราะว่าแบบมัน ครึ้มๆหน่อย โอ้ยเป็นลมแบบ ลมแบบแรงเกินแรงแบบแรงเวอร์มาก ลมแบบเวอร์มากวันนี้นี่เขาก็จะมีแบบน้ำไหลคือเป็นแบบเป็น feel สวนหย่อมให้เรามาเดินเล่นได้นะเนี่ยเห็นไหม ตรงข้างๆเนี่ยจะมีแบบน้ำเป็นบ่อน้ำเล็กๆเป็นแบบ feel ลำธารเล็กๆโอ้โหนี่ตึกพาเลทอยู่ด้านหน้าของเรา เออด้านนี้มีด้านนี้มีอันนี้ด้วย เป็นน้ำสีสี เป็นสีสี ว้าว สวยงาม สวยดี